สวัสดีครับ นี่คือ Insight News จินยอมรับทำผิดต่อหนิง โดนเป๊กตบสั่งสอนเพราะนอกใจเมีย มาเป็นแขกรับเชิญในรายการคนละเป๊ก อี พี สอง จังหวัดตราดของเป๊ก สัญชัยเองตระกูล ในรายการจินจรินได้ออกมาเล่าเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้น ในรายการจินได้เผยว่า ยอมรับว่าตัวเองทำตัวไม่ดี แต่งงานมา สิบเอ็ด ปี รู้สึกว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว เราไม่ควรมีคนอื่น ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตคู่ดูแลลูกให้ดี เชื่อว่าทุกฝ่ายทุกไม่ใช่แค่จิน ฝั่งหนิงก็ทุกเหมือนกัน เขาทุกหนักกว่าเราแน่นอน พี่เป๊กก็ด่าจินกี่รอบก็ไม่รู้ พี่เป๊กเรียกจินมา ไม่ได้พูดอะไรแต่เรียกมาตบ พี่เป๊กเขาตบเลย ถ้าเขาไม่รักจะไม่ยุ่ง หลังจากนั้นธัญญาได้เข้ามาถามว่ามีโอกาสจะกลับมาคืนดีกับหนิงไหม จินได้เผยว่าขอเป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกดีกว่า อนาคตไม่รู้ แต่ตอนที่หนิงเลิกกับจินเขาสวยขึ้น เราส่องตลอด ถ้าเขาเจอคนดีก็จบ ตอนนี้แฮปปี้แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ